ธุรกิจ ดาต้าเซ็นเตอร์ ความเสี่ยงและโอกาสสำหรับธุรกิจไทย ดาต้าเซ็นเตอร์กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในประเทศไทย และมีโอกาสที่จะเป็นธุรกิจที่มีประสิทธิภาพสูงในอนาคตตามข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยธุรกิจบริการ ดาต้าเซ็นเตอร์ไทย มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องการเติบโตนี้เกิดจากความต้องการในการจัดเก็บข้อมูลที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในประเทศ ทั้งในภาคเอกชนและภาครัฐ ซึ่งเป็นผลมาจากการนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในธุรกิจอย่างแพร่หลาย และการเปลี่ยนแปลงในแนวโน้มการใช้เทคโนโลยี AI ที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน แต่ทราบหรือไม่ว่าการเติบโตนี้ก็มีข้อเสี่ยงและความท้าทายอยู่ด้วย การใช้พลังงานสำหรับ ดาต้าเซ็นเตอร์ เป็นปัจจัยสำคัญที่อาจกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจกดดันให้ผู้ให้บริการต้องหันมาใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้ต้องมีการลงทุนที่สูงขึ้นในระยะยาว และการเข้าถึงแหล่งพลังงานสะอาดยังไม่มีความแน่นอน และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการแข่งขันในตลาด ดาต้าเซ็นเตอร์ กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ให้บริการไทยต้องเผชิญกับคู่แข่งจากประเทศต่างๆ ที่มีความพร้อมทางเทคโนโลยีและทรัพยากรที่ดีกว่าการขาดแคลนผู้เชี่ยวชาญดิจิทัล เป็นปัญหาที่สำคัญของธุรกิจ ดาต้าเซ็นเตอร์ ไทย การลงทุนในการพัฒนาทักษะและบุคลากรดิจิทัลเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการรักษาความแข็งแกร่งในอนาคต แต่ทำไมข้อมูลกลับเป็นสิ่งสำคัญ การมีข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำเนินธุรกิจ Data Center การใช้เทคโนโลยี AI ในการวิเคราะห์ข้อมูล และการติดตามแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงในตลาด จะช่วยให้ธุรกิจสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเติบโตในยุคดิจิทัล ในขณะที่ธุรกิจ Data Center มีโอกาสเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีความเสี่ยงและความท้าทายอยู่ด้วยการลงทุนในการพัฒนาทักษะและบุคลากรดิจิทัล เพื่อรักษาความแข็งแกร่งและการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อปรับปรุงคุณภาพการให้บริการคือสิ่งที่จะช่วยให้ธุรกิจ Data Center ไทยสามารถเดินหน้าอย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพในยุคดิจิทัล